ประการต่อไปประการที่5จิตหยาบวิบัติจึงทำให้มนุษย์เราเนี่ย ไม่สามารถเข้าถึงความฉลาดทางปัญญาของสมองของตัวเองได้ เพราะอะไร เพราะจิตหยาบวิบัติเนื่องจากตกเป็นทาสของอารมณ์ขยะรายวันของตนเอง เป็นทาสอารมณ์ขยะเพราะอารมณ์ขยะเกิดมาจากตัณหาตัณหาเกิดมาจากกิเลสถ้าไม่ใช้กฤษสติตัดกิเลสตั้งแต่ต้นมือ มนุษย์ก็จะมีจิตหยาบที่วิบัติ จิตหยาบมันวิบัติเพราะมันมิอาจสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทางด้านบวกเพื่อจะยกระดับตัวเองให้เป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณในการจะขับเคลื่อนเครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์นี้ได้ เวียนตายเวียนเกิดกี่ภพชาติก็เสียชาติเกิดมาหมดเพราะไม่มีใครเคยให้สติทางวิญญาณในสิ่งเหล่านี้ มัวแต่สอนให้ทำบุญเบื้องล่างเอาไปสร้างเบื้องบนก็คือสร้างสวรรค์ ทำบุญหลายหนก็ได้กุศลหลายครั้ง ไม่เคยอธิษฐานว่า ปรารถนาจะหลุดพ้นจากนิพพานไม่เคยศึกษากันว่า หลุดพ้นนิพพานที่แท้จริงคืออะไร ไปเข้าใจว่าไปหลงผิดว่าลอยไปค้างอยู่บนสวรรค์มายา แล้วมั่วเองว่ามั่วนิ่มว่านั่นคือแดนนิพพาน คำว่านิพพานแปลว่าดับการเกิดดับทุกสิ่งซึ่งมนุษย์เราเนี่ยจิตวิญญาณจะต้องนิพพานตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตเป็นมนุษย์ต้องนิพพานก่อนตายพูดง่ายๆพอนิพพานเสร็จแล้วปั๊บสามารถจะหลุดออกไปจากสังสารวัฏได้คือไม่ย้อนกลับมาเกิดอีกก็แปลว่าต้องไม่มีเหตุแห่งการกลับมาเกิด ไม่มีกรรมไม่มีกรรมเป็นกำเนิดเมื่อไม่มีกรรมเป็นกำเนิดก็แปลว่าหมดหน้าที่ต้องมาเกิดนั่นแสดงว่าหลุดพ้นออกไปจากอนันตจักรวาลหลุดพ้นออกไปจากโลกได้สัจธรรมความจริงง่ายๆแบบนี้ครับแต่รู้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นอนุตตรธรรมเป็นความจริงที่อยู่นอกระบบเอกภพ เราจึงบอกว่าแม้กระทั่งผู้ที่เป็นสัพพัญญูก็ไม่สามารถที่จะกล่าวความจริงตรงนี้ให้ท่านฟังได้มีแต่ท่านต้องฟังจากอนุตตรธรรมาจารย์ หรือพระบุตรเอกของพระเจ้าหรือพระบุตรเอกของพระบิดาเท่านั้นนี่คือเรื่องสำคัญ ถ้าไม่ฟังท่านจะกลับบ้านไม่ได้หลุดพ้นนิพพานไม่ได้ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยแล้วภพชาติสุดท้ายแล้วครับภพชาตินี้ท่านไม่มีโอกาสได้เกิดแล้ว เพราะพระบิดาทรงปิดยุคพลังงานเก่าแล้วโลกต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ทุกอย่างในระบบโลกเพื่อเตรียมให้จิตวิญญาณ ซึ่งเป็นเด็กๆจากฟ้าสีครามของพระบิดาในแดน chitchakraval เขาเดินทางเข้ามาทำหน้าที่แทนจิตวิญญาณของพวกท่านพวกท่านที่เป็นมนุษย์ที่ฟังเราอยู่ในขณะนี้หรือฟังเราหลังจากวันนี้จากก้อนที่บันทึกเสียงกับภาพเอาไว้เนี่ย ต้องรู้ไว้ด้วย ว่าพวกท่านเนี่ยต้องออกไปจากระบบโลกไม่งั้นไอ้พวกที่จะมาใหม่มาทำหน้าที่ในการใช้ความรักค้ำจุนโลกเพื่อทำให้โลกสมดุลทำให้เอกอนันตจักรวาลสมดุลเนี่ย เขาก็เข้ามาทำหน้าที่ไม่ได้ เพราะคนเก่าไม่ออกไปเหมือนโรงงานโลกเป็นโรงงานขนาดใหญ่คนเก่าไม่ออกจากงานไปกะใหม่ก็จะเข้ามาทำงานไม่ได้ก็ยืนรอกันหน้าประตูโรงงานเต็มไปหมดอะโลกทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง โอเคไหมมันคำว่าเบาปัญญาเนี่ยถ้าจิตวิญญาณของท่านเนี่ยโดยจิตหยาบของท่านโง่ มีปัญญาแต่ไม่รู้จักใช้มีสมองแต่ใช้ไม่เป็น ในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะยกระดับจิตหยาบเองให้เข้าถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณคือการสอบผ่านบททดสอบทั้งบทยากๆและบทง่ายๆทั้งบทดีและบทชั่วมันไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้ จิตวิญญาณก็ได้แต่มีแต่ความเศร้าหมองและวังเวงไปทุกภพชาติ เพราะจิตหยาบเนี่ยเบาปัญญาไม่สามารถเข้าถึงการใช้อำนาจทางปัญญาของสมองทั้งสองซีกได้ทุกวันนี้ท่านสังเกตไหมท่านเรียนอะไรครับ เวลาเรียนกันในทางโลกก็เรียนหาเรียนรู้แต่หาวิชาโลกกูอยากเรียนอะไรกูก็เรียนอยากเรียนวิชาอุตริอวิชากูก็เรียนเพราะกูอยาก ทั้งที่เรียนแล้วไม่รู้จะได้ประโยชน์อะไร บางอย่างเรียนเพราะกูอยากเรียนบางอย่างเรียนเพราะเพื่อนกูเห็นเพื่อนเขาเรียนกูเรียนตามมั่ง อย่างเงี้ย แล้วสะสมแต่องค์ความรู้ แต่ไม่เคยสนใจที่จะติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวเองเลย พอเห็นใครเขามีความรู้ที่ดีเขามีความเฉลียวฉลาดก็ชื่นชมเขาว่าโอ้ฉลาดนะมีความรู้เยอะแยะแต่แทนที่จะไปเรียนรู้ว่าเขาใช้ปัญญาของเขาอย่างไรเขาถึงสามารถสร้างองค์ความรู้ของตัวเองได้ไม่ละ กลับไปลอกเขาไปก๊อปปี้ไปเลียนแบบเขาไปลอกเขาแล้วไปตะแบงคำพูดเล็กๆน้อยๆเอามาเป็นของตัวอย่างหน้าด้านๆใช่ไหมไปขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันเป็นโจรใช่ไหมพี่น้องครับ แล้วถามว่าเวลาเอาความรู้ที่คนที่เป็นโจรเอาความรู้ไปแบ่งปันหรือไปขายคนอื่นเนี่ย แล้วถ้าท่านไปหลงซื้อความรู้ของโจรไม่ว่าความรู้นั้นจะถูกต้องหรือจะถูกบิดเบือนหรือผิดพลาดมาบ้างอะไรก็ตามถ้าท่านก็ไปรับซื้อของโจรถูกต้องไหมครับ มันคนไหนเวลามันสอนธรรมะหรือสอนความรู้ให้กับท่านถ้ามันไม่อ้างครูบาอาจารย์มันบอกมันเก่งเองท่านอย่าไปเรียนกับมันเลยครับเพราะท่านกำลังจะไปรับของโจร และท่านจะไปบาปกับมันด้วย โดยเฉพาะธรรมะของพระบิดาหรือธรรมะของพระเจ้า พระบิดาจะทรงเลือกนะครับว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดหรือถ่ายทอดสัจธรรมของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะธรรมะระดับอนุตตรธรรม ไม่งั้นเราจะส่งเราเป็นพระบุตรเอกมาคนเดียวทำไม ในระบบโลกผู้จะกล่าวอนุตตรธรรม กล่าวเปิดเผยอนุตตรธรรมได้ต้องเป็นอนุตตรธรรมาจารย์เท่านั้น ไม่ใช่มนุษย์เข็นมี่ขี้เหม็นธรรมดาทั่วไปก็พูดได้ไม่ใช่แต่ถ้าจะเอาไปพูดจำเอาไปพูดได้ ไม่หวงห้ามอะไรครับแต่อ้างองค์ chitchakraval อ้างอนุตตรธรรมาจารย์ด้วยไม่ใช่ไม่อ้างแต่เอาไปแอบอ้างว่าเป็นของตัว บอกว่าเอามาประโยคเดียวแต่กูขยายได้เป็น10เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยของกูมากกว่าที่เอาของอาจารย์มาอีกเพราะฉะนั้นกูเนี่ยไม่กล้าเอ่ยนามของอาจารย์กูเพราะกูยังมี สำนักที่กูสังกัดอยู่ครูอาจารย์กูที่สอนมาก่อนใน 2-3 ท่านเดี๋ยวเขาจะว่ากูเขาห้ามไม่ให้มาฟังอาจารย์ปริญญาไม่ห้ามไม่ให้มาฟัง chitchakraval แต่กูเสือกแถมาฟังพอฟังแล้วดีนะกูก็เลยเอาของกูผสมไปอีก10จาก1ที่กูมีกูคิดว่ากูเจ๋งแล้วคิดว่ากูทำถูกแล้ว แล้วก็ยังไปพูดนะเรามีการเตือนไปนะ บางคนเราเตือนเพราะกลัวตกนรกกลัวบาปนะเตือนสติว่า ถ้าจะเอาไปพูด คุณต้องกล่าว คุณต้องอ้างอิงว่าเอาไปจาก chitchakraval เอาไปจากอาจารย์ปริญญา นะไม่ใช่ไม่กล้าอ้างอิงไม่กล้ากล่าว ถ้าไม่กล้ากล่าวหรือกล่าวความจริงไม่ได้ อย่าพูดอย่าเอาไปพูด อย่าเอาไปกล่าว ปรากฏว่าไปบอก ใครต่อใคร ว่า อนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุล หวงธรรมะ หวงธรรมะ ห้ามเอาไปพูดต่อแหมน่าจะดีใจนะที่ลูกศิษย์ลูกหาเอาความรู้ไปสอนน่าจะส่งเสริม เราส่งเสริมอยู่แล้วนะ แต่เราไม่ส่งเสริมให้ลูกศิษย์เนี่ยเป็นศิษย์อกตัญญู ไม่เอ่ยนามเราก็ได้แต่เอ่ยว่ามาจากองค์ chitchakraval ไม่ใช่เอาไปพูดหน้าตาเฉยไอ้คนฟังไม่รู้จัก chitchakraval ไม่รู้จักอาจารย์ปริญญาก็นึกว่าเป็นความรู้ของเธอ เราไม่เห็นด้วยกับเธอตรงนั้นต่างหาก หาว่าเราหวงธรรมะหวงความรู้ถามจริงๆอะถ้าเราหวงธรรมะเนี่ยเราจะมาพูดออกโซเชียลแบบนี้ไหม ใครจะก๊อปปี้เราไปพูดเอาสไลด์เราไปนะเอาวิดีโอของเราไปสอนต่อ นะถึงแม้ไม่พูดคนเห็นก็รู้แล้วหน้าตาอย่างเงี้ยคืออาจารย์ปริญญา ถูกไหมไม่ใช่เอาแต่ความรู้ไป นะแล้วไปปิดบังไม่ให้ใครรู้ อ้างว่าช่วยอาจารย์เผยแพร่ธรรมะไม่ต้องมาช่วยเราหรอก เรามาคนเดียวว่าเป็นพระบุตรเอก เรายังไม่ได้ สร้างหลักสูตร Train the Trainer พิสูจน์ให้เรามั่นใจก่อนว่าไม่ตกเป็นทาสมารและเอาธรรมะของพระบิดาหรืออนุตตรธรรมาจารย์อย่างเราเนี่ยไปบิดเบือนไปหลอกลวงเพื่อนมนุษย์เพราะเดี๋ยวนี้มารหรือซาตานมาเกิดเยอะเลยพอรู้ว่าเรามาเกิด เพื่อจะเป็นอุปสรรคของพวกท่านไม่ใช่อุปสรรคของเราก็เป็นอุปสรรคเราไม่ได้อยู่แล้วเป็นอุปสรรคมนุษย์ทั้งหลาย มารหรือซาตานมาเกิดมากมายนะเดี๋ยววันนี้เราจะพูดให้ฟังให้หมดพูดให้หมดเปลือกเลย นะพูดด้วยความรักเพื่อให้ท่านทั้งหลายที่เป็นคนดีจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อไปทาสของมาร นะมารบางทีหน้าตาเหมือนมนุษย์นะบางทีหล่อมากเลยนะเหมือนพระเอกหนังเลยบางคนก็สวยมากเลยเหมือนนางเอกลิเกเลย ใช่ไหมอายุยังเยาว์อายุยังน้อยมากแต่อวดอุตริพูดธรรมะลึกซึ้งเนี่ย ถ้าท่านจะไปฟังธรรมะของใครท่านต้องถามก่อนว่าต้นทานของธรรมะที่มันพูดมาจากไหน ถ้ามันคุยว่ามันเก่งเองเนี่ยถามซิว่าเก่งยังไงอะเก่งเองเก่งยังไงเนี่ยช่วยพิสูจน์ให้รู้ให้เห็นหน่อยนี่เราก็บอกเราไม่ได้เก่งเองนะเราสื่อกับพระเจ้าพิสูจน์กับเราได้ว่าเราสื่อจริงไหมพิสูจน์ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ เรากล้าท้าพิสูจน์ว่าเราสื่อกับองค์ chitchakraval จริงไหมเราธรรมะที่เรากล่าวตลอดทุกวันเสาร์เนี่ยมากมายนี่ล่อไป319ครั้งแล้วนะ เอามาจากไหนเนี่ยเยอะแยะไปหมด ใช่ไหมเราไม่ต้องบอกกำพืชเราหรอกชาตินี้เราไม่เคยบวชหรอก แต่องค์ธรรมะนี่มีอยู่เต็มตัวภพชาตินี้เป็นภพชาติที่7อย่างน้อยๆ 2-3 ภพชาติเราเคยเกิดมาเป็นพระบุตรเอกแล้วในโลกนี้ครับหลายคนจึงคุ้นๆกับคำสอนของเราคุ้นๆกับวาจาที่เรากล่าวเพราะเราพยายามจะพูดแบบเก่าๆบ้างใช้คำสำนวนแบบโบราณโบราณบ้างเพื่อให้ท่านจำได้ว่าโอ้ไอ้นี่ มหาครุของกูนี่ว่าไม่ใช่ใครอื่นนะหน้าตาอาจจะหล่อเหลาหนวดเขาไม่มีนะ เคยมีมาเยอะแล้วลองเปลี่ยนบ้างไม่ดีเหรอเปลี่ยนลุคอ่ะใช่ไหมมาใส่สูทซะบ้างดีกว่าใส่เสื้อคลุมกันหนาวยาวๆรุ่มร่ามนะเปลี่ยนใหม่ไม่เห็นจะเป็นไรเลยใช่ป่ะเห็นไหมแล้วก็เห็นไหมที่คอก็ไม่มีอะไรไม่ต้องห้อยรูปประคำ นะเดี๋ยวนี้พอเราบอกว่าไม่ห้อยรูปประคำปั๊บเอาผ้าพันคอมาคล้องแทนใช่ไหมครับ <laughs> ก็เราไม่มีแล้วครับใช่เนี่ยใช้สูตรสากลเนี่ย ใช่ไหมเปลือกนอกจะเป็นอะไรก็ได้แต่ข้างในต้องไม่กลวงใช่ไหมพี่น้องครับท่านพิสูจน์แล้วนี่ว่าเรากลวงหรือไม่กลวงเนี่ยเราพูดให้ฟังนะบางคนเนี่ยมาทำตัวแอบเป็นลูกศิษย์แล้วเอาธรรมะพระบิดาไปกล่าว เราก็แค่เตือนว่า ถ้าคุณจะเอาไปกล่าวคุณต้องกล้ากล่าวความจริงว่าเอาไปจาก chitchakraval เอาไปจากอาจารย์ไม่ใช่ปากบอกเคารพพระบิดาศรัทธาอาจารย์ แล้วเอาไปพูดช่วยเผยแพร่เนี่ยมันเอาไปประโยคเดียวนะไปขยายอีก10ประโยคแล้วรู้ไหมที่ขยายไป10ประโยคมันผิดทั้งนั้นนะครับ และยังจะไม่เอ่ยชื่อเราอ่ะดีแล้วครับเราก็แค่เตือนไว้ ถ้าอยากจะเด่นอยากจะดัง ก็ต้องสร้างแนวทางของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าไปมีครูเยอะแยะเอาของครูคนนั้นมั่งครูนี้มั่งครูนั้นมาทำเป็นต้มยำแล้ว มาสมอ้างว่าเป็นของตัวเองเพราะอยากเด่นอยากดัง เพราะจิตติดกิเลส อย่าอ้างนะว่าจะทำเพื่อเพื่อนมนุษย์อ่ะช่วยตัวเองเอาตัวเองให้รอดก่อน เตือนตัวเองไว้เอาตัวเองรอดหรือยัง จึงพยายามที่จะไปช่วยเพื่อนมนุษย์คนอื่นนะ ถ้าคิดว่าจิตประเสริฐนะ เราก็เตือนสติให้ด้วยความรักแต่ถ้าท่านยังมีกิเลสหนาตัณหาเยอะแอบแฝงอยู่ก็เชิญตามทางของท่านเราเตือนท่านแล้วนะไม่เอ่ยชื่อของ chitchakraval และอาจารย์ปริญญาเอาธรรมะของเราไปก็ไม่เป็นไรบางคนมันยังเถียงนะไปบอกคนว่าที่กูเอามาไม่ใช่ของอาจารย์มันมีเสียงดังอยู่ในหัวกูกูสื่อกับพระเจ้าได้ถามว่าแล้วมึงมี vertical telepathy ไหมถ้าไม่มีเครื่องมือชิ้นนี้อย่ามาอ้างว่าสื่อกับพระเจ้าได้ และพระเจ้าเนี่ยพระบิดาเนี่ยหรือองค์ chitchakraval เนี่ยไม่ทรงว่างที่จะสื่อกับมนุษย์ทุกคนหรอก ให้อำนาจทุกอย่างมาแล้ว ให้ปัญญามาแล้วทำเองทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วสอบตกก็ต้องเรียนซ้ำชั้นสอบผ่านก็กลับบ้านได้ก็มีแค่นี้พระบิดาไม่ต้องมาทรงมายุ่งอะไรนี่พระทรงรักจึงส่งเรามาช่วยพอเห็นหลงทางและอย่างอนุตตรธรรมเนี่ยถ้าท่านไม่รู้เนี่ยท่านกลับบ้านไม่ได้เพราะไม่มีพระศาสดาพระองค์ใดกล่าวต่อท่านทั้งหลายแม้กระทั่งในยุคของพระบุตรเอกยุคเก่าๆท่านเยซูคริสต์ท่านนบี ท่านก็ไม่ได้กล่าวในสิ่งที่เรามากล่าวในชาตินี้เพราะเก็บเอาไว้เพื่อจะมาเกี่ยว เก็บอนุตตรธรรมเอาไว้ในยุคของพระบุตรเอกยุคเก่าๆนั้น ไม่เอามากล่าวเพราะต้องการเอามาใช้เกี่ยว มันเกี่ยวข้าวอะครับ เกี่ยวเอาแกะของพระบิดาทุกตัวที่ยังเอาฐานอยู่ที่ยังดีอยู่เนี่ย เอามาเข้าคอก เอามาเกี่ยวเข้าคอกโดยใช้อนุตตรธรรมที่เราสื่อมันท่านตั้งใจฟังเนี่ยก็เป็นบุญกุศลของท่านแหละ และก็เป็นความสำเร็จของเราแหละที่พยายามจะทำในสิ่งที่ดีงามนี้ให้เกิดขึ้นกับโลกนี้ให้ได้ โดยที่เราไม่ต้องการสิ่งใดเพราะเรากราบทูลพระบิดาว่าเรามิประสงค์จะเป็นพระศาสดาอีกแล้ว เราฟังชัดๆนะเรามิปรารถนาจะเป็นพระศาสดาอีกแล้ว และเราก็ไม่ปรารถนาจะเป็นเจ้าลัทธิให้ใครเห็นเป็นแบบอย่าง เราเป็นแค่ เครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ที่ทำหน้าที่ของพระบุตรเอกในการกล่าวพระโอวาทในพระนามขององค์ chitchakraval หรือพระเจ้าเราต้องการแค่นี้ ไม่ต้องการสิ่งใดอีก นอกจากนั้นก็คือต้องการความสงบ ต้องการความสุขอันเกิดจากความสงบต้องการความราบรื่นในการนำเสนอพระโอวาทของพระเจ้าหรือองค์ chitchakraval มามอบให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นมนุษย์ในยุคสุดท้ายปลายกัปนี้ พอจบยุคนี้แล้วโลกเราเนี่ยจะสามารถอยู่ได้อีก 20,000 กว่าปีเท่านั้นพี่น้องครับ ไม่ใช่ 40,000 ปีเหมือนยุคพลังงานเก่าที่ผ่านมายุคพลังงานใหม่จะอยู่ได้แค่ 20,000 26,000 ถึง 20,800 ปีตัวเลขกลมๆประมาณนี้ แล้วโลกเราจะไม่มีมนุษย์หรือจิตวิญญาณไหนมาเกิดอีกครับ ต้องซ่อมโลกครับ และถามว่าโลกหน้าไปเกิดที่ไหน ถ้าพูดให้มันมหัศจรรย์ พระบิดาทรงเมตตาบอกเราว่าจิตวิญญาณของมนุษย์จะถูกส่งไปเกิดที่ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกในวงโคจรใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ท่านไม่เชื่อโอ้ยใกล้ดวงอาทิตย์มันร้อนทุกวันนี้รู้ป่ะนักวิทยาศาสตร์โลกมันรู้แล้วนะว่า มันไม่ได้ร้อนจริงนะเขากำลังส่งยาน อวกาศ หรือส่งดาวเทียมเนี่ยนะเขาจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่กำลังโคจรไปอยู่ในวงโคจรของดาวพุธแต่มันไกลมากต้องเดินทางนะหลายสิบปี เราบอกท่านไว้เลย บนดาวพุธเนี่ย นะอุณหภูมิเนี่ย เยียบเย็นกว่าบนโลกของเราอีกครับ วันหน้าจะมาเล่าให้ฟัง เนี่ย โลกนี้เมื่อชำระโลกเสร็จแล้วจะดำรงอยู่ได้ประมาณ 26,000 หรือ 20,800 ปี แล้วต่อไปสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้จะตายหมดครับจะไม่เหลือเลยและพระบิดาก็จะให้ช่างเทคนิคทั้งหลายซ่อมโลกของเราเพื่อที่จะกลับมาใช้ได้ใหม่ แล้วค่อยเอาจิตวิญญาณที่ไปฝากไว้ที่ดาวพุธน่ะกลับมาสู่ดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้อีกครั้ง เราพูดดังๆให้มอดทั้งหลายเนี่ยที่มามั่วอยู่ในระบบโลกเนี่ยฟังเอาไว้ด้วย มันนี่คือความจริงที่พระเจ้าบอกพวกท่านไม่รู้หรอกไม่รู้จักพระเจ้าหรอก พอมนุษย์ถามหาพระเจ้าถามหาพระเจ้าพวกมันก็เลยอุปโลกตัวเองขึ้นมาว่ากูพวกกูเลยแหละพวกพระเจ้าพวกมึงอ่ะมาเกิดจากกูกูเป็นคนสร้างพวกมึงอ่ะนั่นคือพวกมอดมั่วๆจึงบอกมนุษย์ไง เพราะไม่ฟังพระบุตรเอกที่มาจากพระบิดาโดยตรงท่านจะไม่รู้ความจริงอะไรสักอย่าง ไม่ว่าบางสิ่ง ที่พระศาสดาผู้มาจากโลกได้กล่าวไว้ ท่านก็จะถูกไอ้พวกคนนำทางพาเฉ พาเฉก็คือพาเพี้ยนไปจากความเป็นจริง เพราะ พวกเขาพร้อมจะหลอกพวกท่านให้โง่ ไม่ต้องการให้พวกท่านฉลาดและก็ไม่ต้องการให้พวกท่านกลับบ้าน ไม่ต้องการให้หลุดพ้น เลยพยายามจะช่วงชิงแกะของพระบิดาพาแกะของพระบิดาไปปีนรั้วเข้าคอกขณะที่เราเป็นคนดูแลแกะของพระองค์แท้ๆ จะพาท่านเข้าประตูคอกสบายๆไม่ต้องปีนแต่หลายคนกลับไม่เอาเห็นไหมเคยมาเป็นศิษย์ chitchakraval พอไปเจอพวกมอดพวกมั่วพวกโม้ พวกมารก็ไปหลงทางพวกนั้นหมดเลยแล้วก็ทิ้ง chitchakraval ไปอย่างน่าเสียใจและก็น่าเสียดายมาก ทิ้งไปยังไม่มีสำนึกเลยนะเพราะจิตยังติดกิเลสหนามากยังไม่ได้ชำระมาเจอเราเจอพระบิดาคิดว่าคงรอดแต่ถ้าหากว่ายังไม่ปฏิบัติตามมรรควิถี chitchakraval น่ะต่อให้อยู่ใกล้บ้านอาจารย์น่ะมันก็ไม่รอดหรอก ถูกไหมนะอ่ะเบาปัญญาเข้าใจนะใช้สมอง เอาแค่สมองซีกซ้ายยังใช้ไม่เป็นใช้ไม่ได้เพราะจิตหยาบไปตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาก็โดยเฉพาะคือไปติดกับอารมณ์ขยะ เวลาจะดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรม ก็ใช้มโนกรรมที่เป็นอารมณ์ขยะรายวันเป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรม เลยทำให้สมองเป็นง่อย เลยทำให้สมองเนี่ยรีบ เพราะขาดทักษะในการใช้ปัญญา เวลาสังเกตไหมเวลาคนเราใช้อารมณ์ทำอะไรมันจะทำแบบฉลาดฉลาดหรือทำแบบโง่ๆนั่นแหละพี่น้องครับ ที่ว่าเบาปัญญาเนี่ยเพราะว่ามัวแต่ใช้อารมณ์หยาบๆเนี่ยขับเคลื่อนพฤติกรรม มันจึงทำให้มีสมองแต่ไม่รู้จักใช้ก็เรียกว่าเป็นคนเบาปัญญาหรือเป็นคนโง่ โอเคไหม อย่างสุดท้ายก็คือเป็นพวกที่งมงายใฝ่อุตริ จิตหยาบวิบัติเพราะทำตามอำเภอจิตอำเภอใจ ไม่ได้ทำเพราะใช้ปัญญาว่าอะไรควรเรียนรู้เรียนรู้ที่ควรเรียนรู้เพราะมันมีประโยชน์ประโยชน์ที่เกิดขึ้นคือประโยชน์อะไรประโยชน์ใคร ประโยชน์อย่างไร ถ้าไม่ได้ใช้ปัญญาพี่น้องครับเราจะไม่ได้คำตอบที่ดีๆเหล่านี้เมื่อไม่ได้คำตอบที่ดีๆเหล่านี้มันก็จะใช้จิตของมันคือคำว่าชอบ คำว่าเชื่อ จิตจะใช้คำว่าชอบกับคำว่าเชื่อถ้าตรงกันข้ามคือไม่ชอบและไม่เชื่อ ในการที่จะตัดสิน ทุกสิ่ง ทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของตัวเอง โดยเฉพาะ มนุษย์เรา จิตน่ะมันใฝ่อุตริอยู่แล้ว ชอบอะไรประหลาดประหลาด ชอบอะไรแปลกๆชอบอะไรหำๆเพราะอะไรเพราะมันเร้าความสนใจดี นี่ไง พอจิตหยาบวิบัติคือจิตมันป่วยเนี่ยมันก็จะไปฝักใฝ่ในสิ่งเหล่านี้ที่ตัวเองอธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่กูชอบอ่ะ หนังลึกลับ เรื่องลี้ลับ บางทีเรื่องผีนะเรื่องลี้ลับนะสังเกตไหม ยิ่งคนไหนกลัวผียิ่งชอบดูหนังผีชอบฟังเรื่องผี รายการวิทยุที่เล่าเรื่องผีลี้ลับรายการทีวีที่ทำเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับ จะมีเรตติ้งค่อนข้างดี และท่านลองไปทำวิจัยดูสิไอคนที่ชอบดูหนังผีดูละครผีฟังละครวิทยุเกี่ยวกับเรื่องผีผีส่วนใหญ่กลัวผีทั้งนั้น แล้วไอ้พวกนี้ก็จะถูกผีหลอกบ่อยด้วย <laughs> วันหลังเราจะบอกให้ฟังทำไมไอ้พวกกลัวผีเนี่ยจึงโดนผีหลอกบ่อยไอ้คนที่ไม่กลัวผีเนี่ยผีไม่เคยหลอกเลยมันก็ไม่เคยเห็นผีสักที ใช่ไหมเพราะไม่กลัวผีไง ใช่ไหมเรายกตัวอย่างหมอปลาดูไหมผียังไม่เคยหลอกหมอปลาได้เลยเพราะอะไรหลอกแกไม่ได้เพราะแกไม่กลัวผีเคล็ดลับอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้มี อักขระอาคมอะไรมากมายหรอกอาจจะพอมีติดตัวอยู่บ้างไว้ป้องกันตัวเพราะว่าภูตผีปีศาจมันก็มีอยู่อะถ้าอยากจะไปเล่นทางนั้นน่ะก็ต้องมีเครื่องมือคุ้มกัน หมอปลาแกคงมีพอสมควรน่ะ ใช่ไหมนะเขาถึงไปปราบผีได้ไงเพราะเขาไม่กลัวผี แล้วเขารู้ว่าผีทำอะไรเขาไม่ได้ เพราะเขามีสิ่งปกป้องตัวเขาอย่างเราเนี่ยไม่ใช่พ่อมดหมอผีเราก็เลยไม่ไปยุ่งกับผี นะไปยุ่งกับพี่อ่ะพี่ที่ชมเราอยู่เราก็ยุ่งกับพี่เพราะพี่ไม่น่ากลัวเพราะน่ารักแล้วก็นะเท่ๆแบบพี่อ่ะนะไม่น่ารัก ไม่ใช่ไม่น่ากลัวน่ารักเราเลยยุ่งกับพี่ดีกว่าผีเพราะเรากลัวนะ แต่เราก็ไม่ชอบดูหนังเรื่องผีหรอกเพราะเรารู้ว่าผีมีจริงไม่ใช่ไม่มีเราไม่ลบหลู่ นะแต่เราอยู่กับมนุษย์ดีกว่าไหมใช่ไหมท่านที่เป็นจิตวิญญาณที่เป็นผี ก็นั่งลงซะสงบจิตสงบใจแล้วฟังพระโอวาทของพระเจ้า ผ่านมาทางนี้หรือได้ยินใครเปิดอยู่ที่บ้านเร่ร่อนพเนจรอยู่แถวนั้นจงหยุดนั่งลงนั่งสมาธิแล้วนั่งฟังนะฟังพระโอวาทของพระผู้เป็นเจ้าท่านได้มายินได้ยินได้ฟังพระโอวาทพระบิดาเนี่ยซึ่งเป็นก๊อดสื่อกับมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยท่านก็เป็นคนหนึ่งนะที่ได้ยินและโชคดีนะแสดงพระบิดาทรงเมตตาท่านนะนั่งลงซะทำจิตให้สงบแล้วค่อยๆฟังแล้วค่อยๆคิดตามคิดด้วยจิตของท่านไม่ใช่คิดด้วยปัญญาของสมอง ท่านได้เปรียบมนุษย์เพราะไม่มีกายหยาบเป็นอุปสรรคนะเราจะบอกให้ส่วนมากที่ไม่ค่อยฟังเพราะดื้อ ไม่ค่อยฟังเพราะโง่ มีดื้อกับโง่สองอย่างเนี่ยนะลองเลิกดื้อแล้วลองเลิกโง่ดูนี่เรากำลัง พูดกับจิตวิญญาณซึ่งไร้ตัวตนมีแต่เงาเท่านั้นนะเพื่อจะได้เกิดประโยชน์บ้างพี่ๆน้องๆครับคืองมงายใฝ่อุตรินั่นคือจิตหยาบที่วิบัติ เพราะไปฝักใฝ่สิ่งเหล่านี้ มันจะยิ่งพาให้ตัวเองเนี่ยต่ำต้อยลงไปเรื่อยๆ พอจิตหยาบยิ่งต่ำต้อยหรือตกต่ำลงไปเรื่อยๆสิ่งที่จะมีปัญหาก็คือจิตวิญญาณของท่าน ก็จะพลอยต่ำต้อยตกต่ำไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าเสียสมดุลทางจิตวิญญาณ เกิดอาการหลงมิติ ถ้าปล่อยเอาไว้นานกว่านี้จะกู้อิสรภาพให้กับจิตวิญญาณของท่านกลับคืนสู่การมีคุณสมบัติเดิมไม่ได้อีก ต้องระเบิดทิ้งเลยลงไปนรกไปรักษายังไงก็รักษาไม่หายเป็นโรคที่ป่วยแล้วรักษาไม่หายนั่นคือจิตวิญญาณหลงมิติอย่างรุนแรง ถ้าปล่อยให้จิตหยาบวิบัติไปนานๆเข้า แล้วพระองค์ไม่ทรงรีบส่งเรามาเพื่อกู้อิสรภาพให้กับจิตวิญญาณของท่านทั้งหลาย โดยพูดให้จิตหยาบก็คือจิตมนุษย์ที่ท่านนั่งฟังเราอยู่เนี่ยได้รู้สติ ว่าท่านกำลังทำอะไรเนี่ยทำให้จิตวิญญาณตัวเองเดือดร้อนซึ่งจิตวิญญาณตัวเองก็คือตัวเองเมื่อตายไปจากความเป็นมนุษย์แล้วตัวเองจะมีสำนึกรู้ว่ามันคือตัวกูเองนี่เองไม่ใช่ใคร กูทำร้ายจิตวิญญาณของกูตอนที่กูเป็นมนุษย์นั่นก็คือกูกำลังทำร้ายตัวตนที่แท้จริงของกูแต่ขณะที่กูกำลังเล่นบทบาทของตัวแทนของจิตวิญญาณซึ่งเป็นตัวกูเท่านั้นตัวกูที่แท้จริงอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นถ้ากูน่ะฉลาดกูจะต้องไม่ทำร้ายจิตวิญญาณก็คือไม่ทำร้ายตัวกูเอง ด้วยความโง่ด้วยความงมงายด้วยความอุตริ ง่ายๆแค่นี้ครับอย่าอยากดีอย่าอยากเด่นอย่าอยากดังอย่าอยากดื้อ ไอ้ดอทั้งหลายเนี่ย สำรวม ต้องสำรวมจิตตัวเองไว้ แล้วใฝ่ดี ฝึกให้ตัวเองเป็นคนชอบธรรมเข้าไว้แล้วจิตวิญญาณก็คือตัวท่านเองนี่แหละจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นพูดง่ายๆจะทรงพระอ้วนนะจิตวิญญาณท่านจะทรงพระอ้วนนะอ้วนด้วยบารมี อันเกิดจากการจิตหยาบไม่หลงมิติจิตหยาบไม่มั่ว เนี่ย สิ่งสำคัญอันประเสริฐที่พระบิดาทรงเมตตาเอาอนุตตรธรรมมาพูดให้ฟังเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆเนี่ย แค่ใฝ่ดีนึกดีคิดดีพูดดีทำดีแต่ต้องนึกให้เป็นคิดให้เป็นพูดให้เป็นและทำให้เป็นไม่ได้ดีแต่พูด โอเคไหม นะ มัน จิตหยาบวิบัตินี่คือเรื่องแรก ที่ถามว่าอะไรวิบัติจนจะต้องผ่าตัดจิตสำนึก อย่างที่สองคือสังคมวิบัติ